สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไผ่ทรีพ้อยต์ทั้ง สาม ช่องทางเลยนะครับ เมื่อวานนี้ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับแนวทางที่วางไว้ให้ สอง คู่ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ครับก็มีบาส NBA แข่งขันทั้งหมด สิบ คู่ สอง คู่จาก สิบ คู่ ที่ผมจะคัดสรรให้ในวันนี้จะเป็น สอง คู่ไหน มาติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปกันได้เลยสำหรับพี่ๆท่านครับที่ต้องการแนวทางบาสเกตบอลทั่วทุกมุมโลก ให้แอดไลน์มาที่ แอท พี เอ ไอ เจ็ด ได้เลยรับรองว่าใครเป็นคอบาสลุ้นบาสไปด้วยกัน อยากให้ทุกคนครับที่ชื่นชอบในเรื่องบาสเกตบอลเนี่ยเข้ามาอยู่ในครอบครัวของไผ่ทรีพ้อยต์รับรองว่าคุณจะสดชื่นไปกับแนวทางที่ผมวางไว้ให้ภายในครอบครัวอย่างแน่นอนสำหรับ สอง คู่นะครับวันนี้ที่ผมคัดสรรมาให้เลย คู่แรกวันนี้ไปกันที่บิ๊กแมตช์ประจำวัน เจอกันอีกแล้วนะครับ ทางด้านคลีฟแลนด์คาวาเลียวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนแชมป์เก่าอย่างบอสตันเซลติกสถานการณ์ณปัจจุบันในเวลานี้คลีฟแลนด์คาวาเลียแข่งมาแล้ว ยี่สิบ เกม พวกเขาชนะได้ สิบเจ็ด และแพ้ไปแค่ สาม เกมเท่านั้น สาม เกมที่แพ้เป็นการแพ้ สอง ทีม คือแพ้แอตแลนตาฮอคสองเกมติดๆกัน และแพ้บอสตันเซลติกนี่แหละ ส่วนบอสตันเซลติกเองแข่งมาแล้ว สิบเก้า เกม ชนะไป สิบหก แพ้ไป สาม เกม ก็ถือว่าผลงานเนี่ยโคตรใกล้เคียงกันเลยนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยทางด้านทีมเยือนอย่างบอสตันก็สามารถเก็บชัยได้ทั้ง ห้า เกม ส่วนทางด้านเจ้าบ้านเองคลีฟแลนด์คาวาเลียครับ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยมันแพ้ไปแล้ว สาม เกม ก็แพ้กับเซลติกนี่แหละ แพ้กับฮอคนี่แหละครับ มาวันนี้มาเจอกันต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาเซลติกอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีในตลอด ห้า เกม ส่วนคลีฟแลนด์เองเนี่ยจะได้เปรียบในการเล่นในบ้าน แต่ผมดูแล้วทั้งสองทีมเนี่ยมีผู้เล่นที่พร้อมจะสู้กันพร้อมจะทำคะแนนเนี่ยด้วยกันทั้งสองทีม วันนี้พายุ สาม แต้มกระจายอย่างแน่นอน กับเรทที่เปิดมาสูงต่ำในวันนี้ครับ สองร้อยสามสิบหก แต้ม โคตรจะมั่นใจว่า สอง ทีมนี้จะทำคะแนนมากกว่า สองร้อยสี่สิบ แต้มขึ้นไปอย่างแน่นอน ให้มอสกอร์สูงที่ สองร้อยสามสิบหก แต้มในรอบ หกโมงเช้า รับรองว่าคุณจะสดชื่นอย่างแน่นอนสำหรับคู่นี้ และไปต่อคู่สุดท้ายเลยมากันที่ Intuit Dome สิบโมงครึ่ง แอล เอ Clippers วันนี้เปิดบ้านเจอกับ Denver Nuggets สถานการณ์ในปัจจุบันทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Clippers เนี่ยแข่งมากกว่านะ แข่งมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกม ชนะ สิบสอง แพ้ เก้า ส่วน Denver เองเนี่ยแข่งแค่ สิบเจ็ด เกมเท่านั้น ชนะ สิบ แพ้ไป เจ็ด เกม Denver เองในฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทค่อนข้างที่จะเครื่องร้อนช้าไม่เหมือนกับที่คาดการไว้ว่าจะทำผลงานได้ดี ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้กระท่อนกระแท่นเหลือเกิน ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างคลิปเปอร์ก็ถือว่ากระท่อนกระแท่นเช่นกัน ขนาดตอนนี้ยังไม่มีคาวายโยนาดได้ทางด้านเจมส์ฮาร์เดนช่วยแบกทีมช่วยพาทีมให้มาอยู่ในร่องในรอยได้ ก็ถือว่าคู่นี้สูสีกันไหม ผมว่าอาจจะเป็นทางด้านทีมเยือนนะเหลื่อมๆกว่าเพราะมีทางด้าน เอ็ม วี พี สามสมัยอย่างนิโคลายโจกิตยืนค้ำยืนปักหลักอยู่ และมีตัวเสริมอย่างเจ้าเมาเมอเล่แล้วก็คริสเตียนบาวถือว่าคู่นี้เอ็นเอียงนะ ผมว่าเอ็นเอียงมาทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตแต่ถ้าจะให้เลือกไปคู่นี้ผมว่าผมชอบชอบสกอร์ต่ำมากกว่า น่าจะทำสกอร์กันไม่ถึง สองร้อยยี่สิบสอง แต้ม ก็เป็นเป็นบาสที่อึดอัดบาสที่ไม่ค่อยจะชูชูสามแต้มสักเท่าไหร่สำหรับทางด้านเจ้าบ้าน ตัวที่จะชูสามแต้มดีๆก็มีแค่เจมส์ฮาร์เดนตัวอื่นๆเนี่ยมันชูได้แหละแต่มันไม่แม่นเหมือนเจมส์ฮาร์เดนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮาร์เดนเองก็เป็นคนที่ถือบอลเนี่ยใช้เวลาถือบอลอยู่กับบอลเนี่ยนานนานมากๆเลยกว่าจะทำคะแนน สองร้อยยี่สิบสอง แต้มที่เปิดมาต่ำแน่นอน สอง คู่ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับบาส NBA ในเช้านี้ สกอร์สูงคลีฟแลนด์คาวาเลียและสกอร์ต่ำทางด้าน แอล เอ Clippers ถูกใจจัดขัดใจสวน ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ใครที่ไปตามแนวทางผมในวันนี้ขอทุกคนโชคดี เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ